สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
ใครเคยเป็นเหมือนเจ๊กุ้งบ้างคะ กล้วยหอมของเรานี่แหละค่ะ เผลอแป๊บเดียวสุกทานไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะสุกมากไปหรือน้อยไปนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ ดูอย่างของเจ๊กุ้งนี่นะคะ ให้ทำการปอกเปลือกกล้วยออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ เบามือนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เขาช้ำนั่นเองค่ะ มีกี่ใบปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งเหลืออยู่2ใบค่ะ มาดูตัวช่วยของเจ๊กุ้งกันเลยค่ะ ตัวช่วยของเราก็คือฟิล์มถนอมอาหารนั่นเองค่ะ นำกล้วยหอมที่ทานไม่ทันนี่แหละค่ะ ห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะคะ ห่อให้มิดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เพื่อให้เขาหยุดการสุกนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำกล้วยที่เราห่อทั้ง2ใบนี่แหละค่ะ ไปใส่ในกล่องสูญญากาศค่ะ ใช่แล้วค่ะ กล่องสูญญากาศนี่แหละค่ะ ถ้านำไปแช่ตู้เย็นช่องปกตินะคะ สามารถอยู่ได้ถึง1สัปดาห์เลยค่ะ ถ้าใครต้องการให้อยู่นานกว่านั้นนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้ไปแช่ที่ช่องแช่แข็งได้เลยค่ะ สามารถอยู่ได้ถึง1เดือนเลยล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ